การจัดตั้งบริษัทจำกัดนั้นตอนนี้จะเป็นที่สองคนเป็นขั้นต่ำค่ะ แล้วทุนจดทะเบียนจะกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ แล้วหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแบบนี้การทำเอกสารจะแตกต่างไปจากการที่เราจัดตั้งเหมือนสมัยก่อนที่ว่าสามคนขึ้นไปหรือไม่ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแกงโฮบัญชีค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเคยได้ยินข่าวหรือว่าได้ทราบกันมาบ้างแล้วนะคะว่าการจัดตั้งบริษัทจำกัดนั้นตอนนี้จะเป็นที่สองคนเป็นขั้นต่ำค่ะ การจัดตั้งบริษัทจำกัดนะคะ ตอนนี้เริ่มที่สองคนขึ้นไปค่ะ โดยกฎหมายใหม่ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือกำหนดว่าการจัดตั้งบริษัทจำกัดนะคะ เริ่มที่สองคนขึ้นไปเป็นอย่างน้อยค่ะ หลายๆคนก็จะสงสัยว่าการจัดตั้งบริษัทจำกัดสองคนขึ้นไปแบบนี้ แล้วทุนจดทะเบียนจะกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ค่ะ กฎหมายก็กำหนดไว้เหมือนเดิมนะคะ ทุนจดทะเบียนมูลค่าหุ้น มูลค่าหุ้นละขั้นต่ำคือ ห้า บาทค่ะ อย่างนั้นถ้าเราจัดตั้งบริษัทจำกัดอยู่ที่สองคน ดังนั้นมูลค่าหุ้นที่กำหนดไว้ก็คือ สิบ บาท แต่กฎหมายก็ยังกำหนดไว้เหมือนเดิมนะคะ ว่าทุนจดทะเบียนนั้นต้องชำระขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมมุติกรณีที่เราจัดตั้งบริษัทจำกัดอยู่ที่สองคน ก็คือทุนจดทะเบียนเรากำหนดไว้ที่ หนึ่งแสน บาท ดังนั้นทุนที่เรากำหนดชำระขั้นต่ำก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะแล้วหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแบบนี้การทำเอกสารจะแตกต่างไปจากการที่เราจัดตั้งเหมือนสมัยก่อนที่ว่าสามคนขึ้นไปหรือไม่ค่ะ เอกสารหรือขั้นตอนในการจัดตั้งบริษัทจำกัดที่สองคนขึ้นไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่าง ดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงระหว่างการจัดตั้งบริษัทจำกัดตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าการจะจัดตั้งบริษัทจำกัดอยู่ที่สองคนขึ้นไปหรือสามคนขึ้นไป เอกสารในการเตรียมหรือขั้นตอนต่างๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นทุนจดทะเบียนหรือมูลค่าหุ้นที่กำหนดไว้นะคะ แบบนี้ทุกคนก็จะสงสัยว่าการจัดตั้งบริษัทจำกัดแค่แค่สองคนขึ้นไปแบบนี้จะแตกต่างอะไรกับบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะ ทั้งๆที่เราเป็นบุคคลธรรมดานั้นมีความที่ง่ายมากกว่านะคะ แน่นอนค่ะ การที่เราเป็นบริษัทจำกัด หรือการเป็นนิติบุคคล หนึ่ง เรามีความน่าเชื่อถือแน่นอนค่ะ สอง ค่ะ การเสียภาษีในนามของนิติบุคคล หรือบริษัทจำกัดอาจจะเล็กน้อยกว่าค่ะ อย่างเช่นการที่เราเป็นบริษัทจำกัด หรือในกรณีที่เราเป็นกิจการ เอส เอ็ม อี เราอาจจะเสียภาษีที่น้อยกว่าในกรณีที่เราเป็นบุคคลธรรมดานะคะ เพราะภาษีบุคคลธรรมดานั้นสูงสุดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีของบริษัทจำกัดที่เป็นกรณี เอส เอ็ม อี สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับข้อสามนะคะ ที่สำคัญเลยข้อนี้คือความรับผิดชอบในหนี้สินที่เกิดขึ้นในกิจการ ความรับผิดชอบจะเท่ากับมูลค่าของหุ้นที่จดทะเบียนค่ะ ดังนั้นค่ะสำหรับใครนะคะ ในการเลือกดำเนินกิจการไม่ว่าจะเป็นกรณีบุคคลธรรมดา ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัดนะคะ อย่าลืมเสียภาษีให้ถูกต้องกันด้วยนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะ อาจจะสงสัยว่าขั้นตอนในการเตรียมเอกสาร หรือขั้นตอนการจดทะเบียนเป็นรูปแบบไหนนะคะ สามารถเข้าไปดูวิดีโอก่อนหน้าที่เราเคยทำไว้ได้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร หรือมีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามเรามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ